สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งหลุดจองกันมานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ พิงก็มาแนะนำนะคะ คันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7-8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1585 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ และยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกโตโยต้านะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1585 นะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะ คันนี้เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคันนี้เพิ่งหลุดจองด้วยนะคะ คุณลูกค้าพิงรีบเลยนะคะ รีบมารีวิวให้กับคุณลูกค้า เพราะว่าคันนี้นะคะ ส่วนลดมีให้นะคะ คุณลูกค้าลดราคาลงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ พิงจะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูออปชันภายในกันว่าเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเบจนะคะ แล้วก็สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านล่างจะเป็นช่องใส่เอกสารแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงาน เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Air Analog นะคะ เกียร์ออโต้7 สปีดนะคะ ช่องตรงกลางมีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายใน Toyota Altis ของเรานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ ได้แอร์แบ็กรอบคันกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของเบาะของเขานะคะ มีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรม สีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ มีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหน้านะคะ มีการทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เบาะเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะคะ ก็มีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถช่วงปีใหม่นี้นะคะ คุณลูกค้าบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้ดูเยอะมากนะคะ พิงอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พิงจะอัปเดตทุกวันเลยนะคะสำหรับรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็รถหลุดจองนะคะ ให้กับคุณลูกค้าที่สนใจรถ Toyota Altis หรือสาวก Altis ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้า นี่เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางก้านมะพร้าวนะคะ คุณลูกค้านี่ให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะ มีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะยางนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่เสื่อมสภาพไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 1585 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถช่วงปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะพิงค์มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูว่าคันนี้นะคะเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะ ติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
เลยค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตรอยแต้มสีจากตัวน็อตแบตเตอรี่นี่คือใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ รอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยรอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะอยู่ที่ 1.6 นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตกันบ้างนะคะน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่เคยขยับเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ คุณลูกค้ามีวารันตีจากบริษัทอีก30วันค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแบตเตอรี่แอร์ไฟน้ำมันเครื่องทุกอย่างนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี2017 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 39,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมาหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าสนใจรถเก๋งรถกระบะอีโก้คาร์รถครอบครัวนะคะ ก็เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ